อืมเคปเราว่าเราชอบเนื้อหานี้มากเลยอะเคปเอาไปใช้ได้ป่ะ
ได้สิไหนไหนอ่ะงั้นเดี๋ยวส่งมาทาง Facebook นะ
อืมอืมได้ได้
โห เราว่าเราชอบพักผ่อนผันอ่ะมีนโยบายเพิ่มค่าแรงด้วยอ่ะ ยกเลือกพรรคนี้กับเราด้วยสิ
เราว่าไม่อะเราชอบนโยบายปฏิรูปราชการของพรรค9218มากกว่า ดูน่าจะทำได้จริงอืมแล้วก็ดีกว่าพักผ่อนผันเยอะเลย
เอ้าเหรอ
อืม
แล้วพักผ่อนผันมันไม่ดีตรงไหนอ่ะ
ก็พักผ่อนผันอะเห็นเขามีแต่นโยบายซ้ำซากแล้วก็เอาแต่แจกเงินแจกเงินมากๆก็ระวังเฟ้อแล้วกัน
เฮ้ย แล้วพรรค9218อ่ะมันมีดีตรงไหนอ่ะมันมีแต่นโยบายขายฝันนะจะทำไม่จริงเลย โถ่เอ้ย
ได้พวกเขาอะชอบแซงทำเป็นคนดีเว้ยคือมันไม่ได้
แล้วเขาให้เงินเลยนะเขาให้เงินเลย
เราให้เงินให้เงินแล้วไง
แกไม่ฟังแล้ว
เออก็เป็น
จะสมัครเพื่อนเป็นไรนะ
เป็นอย่างนี้แหละ
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะครับ
เราว่านะทั้งสองคนน่าจะพูดเกี่ยวกับพรรคการเมืองอยู่แต่ว่าความคิดเห็นของทั้งสองคนไม่ตรงกันก็น่าจะทะเลาะกันอย่างที่เห็นนะคะ
โห ไม่น่าเชื่อเลย ทั้งความกลัวอคติ เปลี่ยนคนที่นิสัยดีให้กลายเป็นคนโหดเหี้ยมได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ถ้าตามทางทฤษฎีของจิตวิทยาก็ใช่แต่ว่าตอนนี้บรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้วเราว่าเราไปดีกว่า ลุงไม่ออกหรอก อืมเขาออกยากจริง
เอางี้นะ นายลองคิดดูแล้วกัน พรรคผ่อนผันบางคนอะแกล้งช่วยเหลือคนจน ทั้งที่แบบยังดูถูกเหยียดหยามแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลอยู่เลย
โอ้แล้วไหนหลักฐาน
อืมส่งไปให้พร้อมกับงานแล้วนะลองดูแล้วกันไม่อยากพูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะยาว
เดี๋ยวนะทำไมฉันไม่เคยเห็นข่าวนี้มาก่อน fake news เปล่าข่าวปลอมเปล่า
โห รับไม่ได้นี่ถึงกับต้องโพสต์ด่ากันเลยเหรอ ไร้สาระอ่ะ
โอ้ถ้าไม่เห็นด้วยก็ unfriend ไปดิ แล้วกราฟอะจะเลือกพรรคไหน
เราว่าเราจะโหวตโนว่ะ
อ๋อถ้าไม่ชอบพรรคผ่อนผันนะ ก็ unfriend ไปเลยนะถ้าไม่ลบเดี๋ยวกูลบเอง
เฮ้ยเฮ้ยพอได้แล้ว หยุดทะเลาะกัน ฉันขอเคลียร์หน่อยนะ ปัญหาจะได้จบจบ คือฉันอยากได้เหตุผลของแต่ละคนว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องการให้เป็นอย่างนั้น และฉันขอให้ทุกคนรับฟังกันอย่างใจเย็น อ่ะ เริ่มที่เคฟก่อนเลย
ได้ เพราะฉันน่ะเกิดมาครอบครัวยากจน โตมาเงินไม่ค่อยจะพอใช้เดือนชนเดือนเนี่ย รู้ไหมเวลาที่เขาแจกเงินเยียวยาไปเนี่ยมันสำคัญหรือไม่แล้วก็มีความหมายมากขนาดไหนนะ และยิ่งตอนเนี้ยกิจการไม่ไปไหนมาไหนเลยเนี่ยเพราะช่วงโควิดไม่ซ้ำเนี่ย เราก็ต้องเลือกพรรคที่มันแจกเงินดีให้เงินอ่ะใช่ไหม
ส่วนเราอะเอาตรงๆนะ คือแบบ ปัญหาหลายอย่างมันสะสมกันอะทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลย เราอยากเลือกพรรคที่ปฏิรูปราชการอะเพราะว่าเวลาเราติดต่องานไปใช่ไหมมันก็ช้าไปหมดเลย อีกอย่างญาติที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมตำรวจก็ไม่แจ้งให้ คือแบบ เราไม่ชอบพรรคปัจจุบันมาก
อืม จริงๆเห็นเพื่อนทะเลาะกันก็ไม่อยากจะเลือกอะไรเลยแต่ถ้ามันจำเป็นต้องเลือกจริงๆนะ ก็อยากให้ เราเลือกด้วยความที่เราชอบของเราอะไม่อยากให้คนอื่นมาบังคับมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะ
เห็นไหม พอได้หันหน้ามาพูดกันทุกคนก็มีความแตกต่างกันบังคับไม่ได้หรอก มันเป็นทฤษฎีน่ะ เพลโตยังบอกเลยไม่มีคนสองคนที่เกิดมาเหมือนกันทุกอย่าง ฉันเคยอ่านเจอว่าแต่ละคนมีปัจจัยทั้งการเลี้ยงดูสภาพแวดล้อมสังคมที่ไม่เหมือนกัน อ่ะดูสิเครป เงินไม่พอใช้เลยอยากได้เงินเดือนเพื่อให้เลี้ยงครอบครัว ส่วนหยก ไม่ชอบความล้มเหลวของการบริหารและระบบราชการ เพราะเคยเจอเหตุการณ์ไม่ดีกับตัวเองมาก่อน ส่วนกราฟ พ่อแม่หย่ากันเลี้ยงตัวเองมานานก็เลยไม่อยากให้เรามาแตกแยกกันอีก ทุกอย่างรวมเป็นลักษณะจิตวิทยาส่วนตัวทุกคนเลยมีความคิดเป็นของตัวเองแบบนี้ไง
ว่าแต่เคฟ แก unfollow ไปแล้วเหรอ
อืม เราก็โดนทำไมอคติจังอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆก่อนหยก แต่เคฟเราว่านะแก ควรลดความเอนเอียงเพื่อยืนยันลงบ้างนะ
ฮะ เอ็นเอียงเหรอ มันคืออะไรอ่ะ
ความ เอนเอียงเพื่อยืนยันมาจากทฤษฎีความเอนเอียงเพื่อประชาน ยกตัวอย่างเช่นเคฟมีความคิดเห็น ที่ต่างจากพวกเราและเคฟก็จะรับแต่ความคิดเห็นที่ตรงกับของเคฟแล้วก็จะไม่ยอมฟังคนอื่นถ้ามีคนที่คิดต่างกับเคฟเคฟก็จะลบเพื่อนโพสต์ด่าแล้วก็จะมองว่าคนที่คิดต่างเป็นฝ่ายผิด อืม
อืมก็ยอมรับว่ามีอคติก็กลัวไม่มีใครฟัง
ฉันเข้าใจนะ แต่ไม่ต้องกลัว ลองเปิดใจฟังคนอื่นๆดู ความเห็นไม่ตรงกันเป็นเรื่องธรรมดา ขนาดเราอ่ะยังยึดมั่นในใจตัวเองเลย คงเปลี่ยนความคิดใครไม่ได้ให้เหมือนกันหรอก ถือซะว่าเป็นการแสดงมุมมองที่ต่างกัน ถ้าคุยกันไม่ใช้อารมณ์อ่ะทุกคนก็ ยอมฟังนะ
ส่วนหยกข่าวเนี้ยมันเก่าแล้วสมาชิกคนเนี้ยลาออกไปแล้วหยกอ่ะควรไม่ควรตัดเนื้อหามาแค่บางตอนนะเพราะว่ามันจะทำให้คนอื่นเข้าใจผิดควรดูด้วยว่าข่าวเป็นจริงเท็จยังไงอืม
โอเค งั้นเราจะไม่ทำให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกเนาะก็จะรับฟังทุกคนก็ขอโทษด้วยนะหยกขอโทษด้วยครับ
ส่วนเราก็ ขอโทษนายเหมือนกันนะที่ไม่ยอมเช็คข่าวให้ดีก่อนอะไม่รอบคอบ
ส่วนเราอะไม่โกรธหรอกเออเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานไปกินข้าวไปเที่ยวทำงานด้วยกันข่าวการเมืองอะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หมดไปแล้ว เออแต่กับเพื่อนๆจริงๆเขาอาจจะอยู่กับพวกเราไปอีกนานเลย
เอาล่ะ มีใครอยากกินเค้กไหม
เอาจะเลี้ยงเหรอ
เดี๋ยวกราฟเลี้ยงเอง
ร้านไหนดี
ร้านนี้แหละ
เรานี่แหละ
ร้านนี้แหละค่ะ
จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์จำลอง เมื่อเกิดความขัดแย้งของความคิดเห็นทางการเมือง เหตุการณ์นี้เกิดจากสองตัวละครคือเคฟและนุชที่มีความคิดเห็นทางการเมืองแตกต่างกัน แต่ต้องมาอยู่ร่วมกัน ก็ทำให้เกิดการทะเลาะและมีปากเสียงเกิดขึ้น แต่ก่อนที่มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตก็ได้มีเจและกราฟเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ยให้จนสามารถจบลงได้ด้วยดี โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนั้น สามารถอธิบายเป็นทฤษฎีตามวิชาจิตวิทยาได้ดังนี้ 1. จากเหตุการณ์ที่เคฟและนุชขัดแย้งกันเพราะความเห็นต่างทางการเมือง สามารถอธิบายโดยใช้ทฤษฎีความขัดแย้งตามแนวคิดทางจิตวิทยา สิ่งสำคัญที่มีผลต่อความขัดแย้ง คือความคิดความรู้สึกของคนเรา ซึ่งอาจเป็นผลมาจากความวิตกกังวลที่แฝงอยู่ในจิตใจ ความขัดแย้งมีผลต่ออารมณ์ของบุคคลเป็นอย่างมาก นำสู่การเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมคนได้ 2. เหตุการณ์ที่เคฟไม่เปิดรับปิดกั้น
Uh-oh.
และต่อต้านนุชและกราฟที่มีความคิดเห็นต่างจากตนเอง สามารถอธิบายได้ตามทฤษฎีความเอนเอียงเพื่อยืนยัน ข้อจำกัดในกระบวนการคิดของมนุษย์ มาจากประสบการณ์ในอดีต ซึ่งทำให้สิ่งที่รับรู้หรือตัดสินใจมีอคติ โดยเฉพาะเรื่องความเห็นทางการเมือง มักจะเห็นชอบหรือเห็นด้วยกับผู้ที่มีความคิดเหมือนตนเอง ในขณะที่จะปิดกั้น
Uh-oh.
ไม่รับรู้ และต่อต้าน ใครก็ตามที่มีความคิดเห็นต่างจากตนเอง
3. จากเหตุการณ์ที่เจได้เข้ามาไกล่เกลี่ยให้ทุกคนปรับความเข้าใจกัน โดยอ้างอิงจากทฤษฎีความแตกต่างระหว่างบุคคล ทฤษฎีนี้มีความคิดมาจากสิ่งเร้าและการตอบสนองของโรเบิร์ต กาเย่ โดยอธิบายว่าความแตกต่างระหว่างบุคคลทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา และบุคลิกภาพอื่น ๆ ขึ้นอยู่กับสภาพทางสังคม วัฒนธรรม และการเลี้ยงดู ทำให้มีพฤติกรรมการสื่อสารและการเปิดรับสารที่แตกต่างกัน และส่งผลต่อทัศนคติ ค่านิยม และความเชื่อค่ะ จากสถานการณ์จำลองที่เกิดขึ้น เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความขัดแย้ง เราไม่ควรใช้ทัศนคติแบบเหมารวม ไม่ตั้งแง่ว่าคนคิดต่างคือศัตรู ลดอคติ หลีกเลี่ยงคำพูด hate speech และการโจมตีตัวบุคคล ใช้ถ้อยคำสุภาพในการแสดงความคิดเห็น ให้เกียรติยอมรับซึ่งกันและกัน และเคารพการตัดสินใจของกันและกันค่ะ